ราหูคุณเปรียอสุรินคุณเปรียอินคุณเปรียพร จักรวาคุณเปรียเวสสุวรรณเปรีย วันคุณอันเจิญเนียงตรธิดาเนียงตังตรีคณาตา คุณเปรียสตาต้องบังใบจุคุณเปรียมหาราช คุณเปรียสดัดเปรียพระจูงนาคราชจุยมือแผ่นดินอมฤตปักษาผัดใจ เต ตึกตรังอะตรังชมาเทวนาโลกนัง มาแม่ เปรียสดัดเปรียอาทันแอหิแอหิเมียเมีย หนึ่งเดวาหนึ่งสัตเถิงสุตเวียจาตมเมียราชิเกียเดวาสัตเทเมนุสาเวสุงจาตุมมาราชิเกียหนึ่งเดวาหนึ่งเถิงสุตเวียตาวติงสาเดวาสัตเมียโน ตาวติงสาหนึ่งเดวาหนึ่งสัตเถิงสุตเวียยัง เมียโดสาเวสุงโกหนึ่งเดวาหนึ่งสัตเถิงสุตเวีย เทวาสัตเมียโนสาเวสุงตุสิตาหนึ่งเทวหนึ่งสัตเถิงสุตเวียนิมโมเนียเรียเตียเดวาสัตเมีย นิมโมเนียเรียเตียหนึ่งว่าหนึ่งสัตเถิงสุตเวียเปียเรียนิมิเตียเวียสิวัตติเดวาสัตเมียโนสาเวสุงเปียรนิมิเตียเวียสิวัตติหนึ่งเดวหนึ่งสัตเถิงสุตเวียพระมปาริสัจจาเดวาสัตเมียโนสาเวสุงพระมปาริสัจจาเดวาหนึ่งสัตเถิงสุตเวียพระมปโรหิตเดวสัตเมียโนสาเวสุงพระมปโรหิตาหนึ่งเดวาหนึ่งสัตเถิงสุตเวียมหิยพรหมโมเดวสัตเมียโนสาเวสุงมหาพรหมโมหนึ่งเดวาหนึ่งสัต ตาปะ วาสัตเมียโนสาเวสุง ปาหนึ่งเดวาหนึ่งสัตเถิง ราเดวา โน เวสุงอาภัสราหนึ่งเดวาหนึ่งสัตเถิงสุตเวียปริตตสุภาเดวาสัตเมียโนสาวสุงปริตตสุภาหนึ่งเดวาหนึ่งสัตเถิงสุตเวียอัปมานสุภาเดวาสัตเมียโนเวสุงอัปมาน เดวาหนึ่งสัตเถิงสุตเวียสุปกินหกาเดวาสัตเมียสาเวสุงสุปกินหกาหนึ่งเดวานสัตเถิงสุตเวียอสัญญสัตตาเดวาสัตเมียโนสาเวสุงอสัญญสัตตาหนึ่งเดหนึ่งสัตเถิงสุตเวียเวหปราเด สาเวสุงเวปราหนึ่งเดวาหนึ่งสาเทิงสุตเวียอวิหาร สัทเมียโนสาเวสุงอวิหารหนึ่งเดวาหนึ่งสัทเทิงสุตเวีย ว่าสัทเมียโนสาเวสุงอัตปาหนึ่งเดวาหนึ่งสัทเทิงสุตเวียสัสสาเดวสัทเมียโนสาเวสุงสุทัสสาหนึ่งเดวาหนึ่งสัทเทิงสุตเวียสุทัสเสียเดวาสัทเมีย เวสุงสุทาเสียหนึ่งเดวาหนึ่งสัตเทิงสุตเวียอกนิฏฐกาเดวาสัตเมีย เวสุงอกนิฏฐกาหนึ่งเดวาหนึ่งสัตเทิงสุตเวีย อันขยมนิมนต์เปรียมหาเรกยันมนอาคมเปรียพุทธกุมมาแดทรงโมโนข้างมุกเติบอันจืนเปรียซอยเปรียเสาะโมโนข้างครอยเติบจืนเปรียซึ่งกระจายโมโนข้างจะดำอันขยมนิมนต์เปรียความโมโนข้างชเวง แม่ธรณีโมจุยเกิดกำลังโจกใจเจษดาเปรียองค์การเปรียอาเทินทวนเนียเรียเกิงบัมใบเมินปูนเปลี่ยนเปรียธรรมมาเกินขยมนิมนต์สดัดเปรียเวสสุวรรณโมเกิดดันคอหมดใสอันขยมนิมนต์เปรียจิตเตียเรียสดัดเกิดกระรังตืบอันเจิญอักษรครูเพชรสดัดเปรียคาถาเปรียอักขระเรกยัน
จำพี่ได้ไหม
กำใบ
จำพี่ได้ไหมน้องพี่พาใช่ไหม
ไม่ เมินปูนเปียมเปรียธรรมขันโมบังเกิดนูอิลือศีสกราเนื้อตันเกิดติดพิเชียปารมีโสมออยสุดเปรียคาถา
จำได้อยู่ หลับตา หลับตาเลย ให้มันขึ้น
เยระเหิงเอียเยระเหิงเติงเตียโชโสเตียเปียเตียเพียเลียเตียโชเอียเนียเคียเมียเตียโช
ขึ้นเลยขึ้นเลย ฮะ ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวดูเอง
เทเสเทเตีย โยเตียโชสัพพะสัตรูวิสันเตอะเสสโตอโหเสดังบังเอกดัมมังบังพเนกสังเคิงบังพเนกบุตรดังบังเกเสีย บังเกเสียสังเคิงบังเกเสียบุตรดังบังครุนดัมมังบังครุนสังเครื่องบังครุน ดันดมังบังสันดานสังเคิงบังสันดานพุทธดังบังดัมมังบังสังเคิงบังบุตรดังอนัตตังอนัตตังสังเคิงบังอนัตเตียบุตรดังบังดำตึงดัมมังบังอนัตตึงสังเคิงบังอนัตตึงบุตรดังบังสัจเจิงดัมมังบังสัจเจิงสังเคิงบังสัจเจิงบุตรดัง